หลวงปู่มั่นเคยพูดคำคำหนึ่งนะครับ ซึ่งผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่าผมมันรุนแรง มีความรู้สึกว่ามันเป็นคำที่รุนแรงและมันจริงนะครับ ท่านบอกว่าธรรมะเนี่ยนะครับให้กับคนที่ไม่สนใจธรรมะเนี่ยคล้ายๆกับว่าเอาน้ำเนี่ยไปราดหมา หนึ่งแล้วสิ่งที่หมาตัวนั้นทำก็คือสะบัดมันออกไปหมด แล้ววิ่งไปคลุกโคลนเหมือนเดิม คล้ายๆว่าสุดท้ายแล้วก็คือไม่ได้เอานะครับ คล้ายๆว่าฟังเสร็จแล้วสะบัดทิ้งทั้งหมดแล้วกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่มนุษย์นะครับจากกัลยาณชน จะเคลื่อน ไปเป็นปราชญ์ชนเป็นเรื่องที่ยากนะครับ เราลองคิดดูว่าช่วงชีวิตของเราที่ผ่านมานั้นเราคิดนะครับ เรามีความคิดว่าเราจะแสวงหาความสำเร็จ อยากสำเร็จในสิ่งต่างๆจำนวนมาก อยากสำเร็จไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเราอยากเรียนให้เก่ง อยากสอบมหาวิทยาลัยได้นะครับ ถัดไปเรื่อยๆ เราอยากที่จะเก่งในบางสิ่งบางอย่างไปเรื่อยๆ แต่นะครับให้สำรวจตนเองว่า เราเคยไหมครับ เคยที่รู้สึกว่าอยากไม่ยึดติดลาภยศสรรเสริญ อยากที่จะฝึก ตนเองและมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าฉันไม่อยากจะยึดติดลาภยศสรรเสริญ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่คุณมีความคิดในระดับนี้เนี่ยระดับนี้คือระดับเดียวกับปราชญ์ชน นะครับ และเมื่อคุณคิดในระดับนี้นะครับ ไม่ต้องรู้ธรรมะอะไรเลย แต่ถ้าคุณฝึกฝนเพื่อให้เข้าถึงเป้าหมายนี้นะครับ คุณจะพบแรงเสียดทานในชีวิตมหาศาล คุณลองคิดนะครับว่าคุณออกไปใช้ชีวิตทางโลก แล้วคุณจะฝึกตนเองไม่ให้ยึดติดลาภยศสรรเสริญ สุข แค่โจทย์แค่นี้นะครับ โอ้โห มันจะคล้ายๆว่าไม่ต้องไปพูดถึงสมาธิวิปัสสนานะครับ คุณจะหวั่นไหวทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจนะครับ คุณจะรู้เลยว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นโครงสร้างนะครับ เป็นโครงสร้างให้เบียดเบียนผู้คนนะครับ และพินนาถากูลรู้จักไหมครับ และพินนาถากูลเนี่ยเป็นคนที่ ถ้าอยู่เมืองไทยคล้ายๆท่านพุทธทาสนะครับ เป็นคนที่เรียกมหาตมะคันธีว่ามหาตมะ เป็นคนแรก คันธีเนี่ยมหาตมะเนี่ยคล้ายๆว่าเรียกคนไทยก็คือมหาท่านมหา และพินนาถากูลเนี่ยรู้สึกว่าคันธีเนี่ยเหมือนกับพระ ทั้งที่ไม่ใช่พระ ก็เลยเรียกว่ามหาตมะ คนทั้งโลกเลยเรียกคันธีว่ามหาตมะคันธีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ และพินนาถากูลเนี่ยถ้าใครอยากเห็นหน้าตาท่านก็ไป search ดู Google ก็จะคล้ายๆว่าท่านก็แต่งตัว คล้ายๆแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ แล้วก็ มีหนวดเครายาวๆ เป็นเพื่อนกับบุคคลหลายท่านนะครับ เช่นไอน์สไตน์ต่างๆเนี่ยก็เป็นเพื่อนกับลพินนาถากูล คนเคยถามลพินนาถากูลนะครับลพินนาถากูลบอกว่าเมื่อไหร่ที่จิตเนี่ยเข้าสู่ภาวะความบริสุทธิ์เนี่ยความร่ำรวยนี่จะเป็นไปได้ยากมาก มันจะรวยยากมากนะครับ สมมุติว่าคุณเอาจิตที่มันเป็นโพธิสัตว์เนี่ย มาทำธุรกิจเนี่ย คุณจะพบว่ามันจะกลายเป็นมูลนิธิเข้าไปทุกทีนะครับ คล้ายๆว่าทำไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเป็นมูลนิธิเข้าไปทุกที เพราะฉะนั้นจิตที่เหมาะสมนะครับ ที่เหมาะสมกับแสวงหาโภคธรรม โภคทรัพย์ทางโลกเนี่ย เป็นจิตที่เป็นกัลยาณชน ถ้าคุณเดินไปถึงจุดที่เป็นกัลยาณชนเนี่ย คุณจะทำธุรกิจได้ดี เพราะธุรกิจคุณเนี่ยมีความโปร่งใสนะครับ มีความเป็นเอื้อเฟื้อต่อเพื่อนมนุษย์ตามสมควรนะครับ แต่ยังแสวงหา